กำลังกินหญ้าอร่อยอร่อยเลย กี่เดือนหนู ความ อ๋อ นี่ขี้ครับ ขี้ป้าแกก็จะเอามาไว้อย่างนี้ เอามาไว้ข้างหลัง เด็กๆเขาก็นอนเล่น เหรอ อ่ะ ป้าแกมาแล้ว
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ช่องเราจะมี2ช่องนะครับ
<laughs> อ่ะ ป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
โอ้ยอยากขายคนเว้ย
เอาเลย
<laughs>
<laughs> ป้าซื้อหยัง
ซื้อบุญย่าง
ป้าบุญยังชื่อฟาร์มเหรอครับ
ว่าซื้อฟาร์มก็ว่าสิเฮ็ดบุญย่างฟาร์ม
บุญยังฟาร์ม ฟาร์มเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับ
ว่าแม่น4 ปีแล้วบ่
4 ปีสิป้า
เลี้ยงมาโดนแล้วเด้
4 ปีกับ5 ปีเนาะ
เลี้ยงมาโดนแล้วเด้
เลี้ยง
ตะกี้อยู่ทางในพุ่น
อ๋อตะกี้ขยับไปทางไหนอีก
ตะกี้อยู่ทางในบ้าน
ครับ แล้วอันนั้นเลี้ยงครั้งแรกนี่จักตัว
ตัวว่าเอามา8 ตัว8 ตัวตัวผู้ตัวผู้ ตัวมีตัวแม่3 ตัว
ครับ ตัวแม่ 3 ตัว
เอามาตัวแรก
ตัวผู้นี่บ่
ตัวผู้มาหาตัว
ครับ เอามาจะใส่
อันนั้นพ่อใหญ่เล็ก
ก็เอาน้ำใหญ่เล็กน่ะนะ
<laughs> อันนั้นพ่อใหญ่เล็กคือเก่า
อ๋อ บ่ได้เอามาแต่ใส่หลายขนาดก็ใหญ่เล็กก็เลี้ยงก่อนเด้อซั่น
ยายเล็กเลี้ยงก่อน โอ้ยยายเล็กแล้วมันเลี้ยงเป็น10 80 ปีแล้วบ่
ใหญ่เล็กน่ะ
เออ
อ๋อสุภาพเราอธิบาย ปั๊บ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 เลยเด้
เราเลี้ยงโดนแล้วพ่อใหญ่เล็กน่ะ
แต่
ตอนแรกก็เอามาเลี้ยงน้ำเหล้าเที่ยนึงบัดที่นี่เอามาคู่นึง
ครับ
ก็เลยว่าอู้ขี้ข้านก็เลยขายหนีเลยเศร้าเลี้ยง
<laughs> เช้าไปละทีนึง
เศร้าไปแล้วเที่ยนึง
แล้วแต่ตอนไหนเลี้ยงที่แรกนี่พันหมู่นี่บ่
บอก
พันน้อยๆติ
มันขี้ลายแม่
อ๋อ
อามาน้ำพ่อใหญ่เล็กหั่นล่ะแต่แรกๆกะ
<laughs> มันกี่ไร
มันขี้ลายเนาะ ก็เลยบ่เอา
เออ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนพันธุ์
ก็เลยมา กลับไปซื้อน้ำจากเหล้าหันละมาตอนนึงเทื่อนึง
ครับ
มาแล้วก็ไปซื้อมาจากสระบุรีอีกเด้แม่ใหญ่สายพินน่ะนะ
อืม อืม สระบุรีอำเภอหยัง
สระบุรีอยู่นี่ล่ะเลาะไอ้ อยู่เลาะค่ายทหารนี่แม่
รอเฮานี่สิ อ๋อยนจอนพี่นี่สิจอนมาเพีย
เออ
ทางสิมากรุงเทพเฮาเพีย
ไปซื้อน้ำเหล้ามาจากตัวว่า3 ตัว
ครับ
มันก็ขี้ลายบ่ถูกใจอีกก็ขายอีก
อืม ขายเหมาไปเลยอ่ะ
บ้านนี้ก็ไปซื้อเว้าเรื่องซื้อมาหลายอยู่ไปซื้อน้ำพ่อใหญ่อัน อีหยังว่าอยู่คลองสองอะนะมาอีก14โต ทั้งแม่ทั้งลูกเบิดมาอีก14โต
อืม ครับ
มามันก็มาเลี้ยงมันก็ อีหลายแล้วก็ว่ากูคัดแพะออกก็นะว่าก็เลยคัดออก
อืม
คัดออกบัดนี้ไทโคราชมาเอา
ครับ
เอาไป20กว่าตัวก่อนนะไทโคราชคัดออกเบิดเลยซุมมันขี้ลาย
ได้จักบาทป่ะตอนนั้น
ได้80,000 85,000
โอ้ขายได้ดีเด้ ขายยกเลยแม่นบ่
บ่ยกคัดไว้แล้วก็ซุมนั้นก็ว่าขายซุมหนึ่งกับซุมบ่ขายก็คือเอาไว้
อ๋อเลือกไว้เป็นแม่พันธุ์
เลือกไว้ ก่อนสิได้แพะแบบนี้
ครับ
ก็เลยขายออกไป
อืม ปัจจุบันนี่เลี้ยงยืนโรงหรือว่าปล่อยกึ่งปล่อยกึ่งยืน
กึ่งปล่อยกึ่งทั้งยืน
กึ่งปล่อยกึ่งยืน
แล้วปล่อยไปมันก็บ่ไปเนาะไล่ไปมันก็กลับขึ้นมาคือเก่า ฝุ่นไล่ไปทางป่าอ้อยไปทางฝุ่นอ้อมไว้ทางฝุ่นมันก็บ่ไป
อ่า บ่ไป มันก็อยู่นี่ละ
มันอยู่นี่แหละเบิดฤทธิ์มันก็ไปหนทางหัน
อ่า มันขี้คร้าน
คนมามันก็แล่นเข้ามา
มันขี้คร้าน
มันได้สำบาย
เออมันเคยแล้ว มันเคย
นี่มันก็ลงมาอยู่จังซี่แหล้วเฮาปล่อยไปมันก็บ่ไปเด้
อันนี้ อืม แม่น
เลยว่าเออจานหินใหม่มันบอกว่าเอามันไปเลยขี้คร้านไล่เนาะ
<laughs> อ่า
ไล่ได้มันก็บ่ไปแหม
ครับ
เลยโอ้
มีพ่อพันธุ์จักตัวป่ะ
มันมีสองตัวแล้วตัวนี้ก็ตัว
พ่อพันธุ์น่ะ อืมตัวแรกจักปีแล้ว
ตัวแรกนี่หัว2 ปีกว่าแล้วเด้ตัวนี้
2 ปีกว่าแล้วเฒ่าเติบแล้วเนาะ
เพราะว่าตัวนี้ซื้อมาน้อยๆคือกัน
ซื้อมาจักบาท
22,000
22,000จักเดือนยานม
ยานม
อ๋อซื้อมาจากทางใด
ซื้อน้ำพุญหิม จากพญหิมบ่
บ่อยู่หม้องใดคลองใด
โอ้จะได้ล่ะเสนาทั้งพุทธ
อ๋อ อยุธยา
แพะหมองเขาซาซาลือๆพุ่นละ
อ่า อืมแล้วตัวน้อยวัยรุ่นนั่นเด้
ตัวน้อยวัยรุ่นยังเข้ามาให้แต่ลพบุรีใช่ไหม
ครับอ๋อ มาให้แต่ลพบุรี ฟาร์มหยังรู้บ่
จากบ่ได้ถามซื้อแล้วจักเถื่อบ่ได้ถามซื้อฟาร์มเขาจักเถื่อ
แล้วปัจจุบันมีแม่พันธุ์จักตัว แม่พันธุ์ใหญ่น่ะ
เศร้ากลัวบ่
สาวกว่าเนาะ
เศร้ากว่าโตอยู่เด้
ครับแล้วตัวเล็กล่ะครับ
ห้วยตัวเลขนี่มาบ่เศร้ากลัวคือกันบ่แล้วก็บ่ว่าสิ30
เนาะ
เพราะว่าขายไปมื้อนั้นก็3ตัว
ก็บ่ว่าหลาย อืม ป้าขาย
เอ้ ให้เมืองกาญมาเอา
ขายสายพันธุ์หรือว่าขายเป็นเนื้อ
ขายเนื้อขายแพะแม่พันธุ์ขายเบิด
ขายว่าแต่
ว่าแต่มันพ่อเป็นจังใดก็เอาไปจังซั่นล่ะ
ว่า ว่าแต่คนต้องการ
ว่าแต่คนต้องการ
อ่า
แต่ว่าซุ่มลูกพ่อนอกนี่ว่าสิขายสายพันธุ์มัน
ครับ ก็เลยเอาพอนอกมาทับ
เขาเห็นแพะเขางามเขาเลยให้เอามาทับ
งามงามแพะป่างามอีหลี
คัน แพะบ่งามเขาบ่ให้เอามาทับ
แมนงามอีหลีใหญ่มีแต่ตัวใหญ่เนี่ย
เขามาเบิงเขามานี่ ตอนแรกบ่รู้จักกันกับเขาเด้บ่รู้จักกันเลยว่าเท่าไป
ครับ เพิ่นก็มาเบิ่งเรื่อย
บ่เรามาส่งอันเราไปเอากุ้งเอาหยังมาเราขายกุ้งอยู่ตลาดอายาลานี่แหม่
ๆครับ
อันอิหยังร้านเพิ่นร้านเขาหลายใหญ่เถอะลูกนะ
อืม ครับ อืม
เราขายกุ้งอยู่เราก็เลยมาเที่ยวมาเราว่าเราเห็นเราหาบ่กล้าเข้ามาตอนแรก
ครับ
เราว่าเห็นหาบ่กล้าเข้าย่านเจ้าของเพิ่นบ่เว้านำว่าคนบ่รู้จักกันว่าซั่นเราว่า
<laughs>
โอ้ยคนมาหาคนสิรู้จักกันอยู่บ่วะ
แต่ว่าป้านี่ในโทรศัพท์เว้าคือยังให้ๆเนาะ แต่ว่าตัวแท้แล้วก็เว้าใจดี แล้ว
อิหยังอีก
สายพันธุ์แพะนี่เป็นสายใด
ของป้าน่ะ
ครับ
เอามาเอาบ่อได้มา
เอาบอนบ่บอลูกผสมบ่
อืม
แม่บอลูกผสมแต่พอเป็นเลือดร้อย อ๋อ ว่าตัวงามแท้
เขามาเห็นแพะงาม
สวย ครับ
เรามามื้อนั้นเรามาไปพ้อกันกับตาอยู่ไสบุ บาดที่ดีเราก็เลยว่าขอเขามาเบิ่งแหน่อยากเห็นแพะว่าซั่นแล้วว่า
อืม
เอามาเบิ่งก็มาเบิ่งตัวซั่นดอก
ครับ
มาเบิ่งแล้วเราก็เที่ยวมาได้บาดนี้
อืม
บ่พออาทิตย์เราสิมาเทื่อหนึ่งบ่พออาทิตย์เราสิมาเทื่อหนึ่ง
ครับ อืมมาดู
มาดุว่าที่นี่ เราว่าเรามาเห็นแพะเราว่าเราไปเห็นหลายคอกแล้ว
ว่าดี
เราว่ามันบ่งามเราว่า
อืม ระบบการจัดการของเรามันก็ดีนำ
บัดนี้เราก็เลยว่า ป้าว่าซั่น ป้าอยากได้แพะอัน แพะนอกบ่ว่าซั่น
อืม
ผมสิเอามาให้ทับคันป้าอยากได้ว่าซั่นเราว่า
อ่า
ว่าอยากได้เห็นแล้วนะเอกว่า
อืม
อัน เอาจังไดวะเอามาทับนี่ผมบ่ให้ทับฟรีเด้อผมสิเอาค่าอยู่ว่าซั่นแล้วว่า
อ่า
แพะตัวนั้นเราซื้อมา300,000นะ
อ่า
เอาเจ้าสิเอาแบบใดเจ้าเว้ามาถ้าข่อยเอาได้ข่อยก็เอาข่อยเลยวาจั่งซี้
ครับ ครับ
ถ้าเจ้าข่อยเอาบ่ได้ข่อยก็บ่เอาคันมันแพงหลายข่อย
ครับ
ก็เขาสิเอาขึ้นเมื่อไว้น่ะบ่เขาไปทับอยู่พุ่นม่านละ1,500ม่านละ2,000เนาะ
ครับ โอ้เป็นวันเลย
เขาอันเอาไปทับเป็นโตเป็นโตเลยเขาสิมาถ่าเราอยู่พุ่น
อ๋อตัวละ2,500
ตัวละ2,500ติดละ 2,500 ติดเอาจนติด
อืม แต่ว่า ป้าเอามาเนี่ยให้เพิ่นเอามาให้ทับเนี่ยเพิ่นเอาจั่งใด
เพิ่ นเอาลูกมันสองตัว
เอาลูกสองตัวตัวผู้ติ
เอาตัวแม่เด้อเพิ่นบอกตัวผู้
เพิ่นก็หัวดีเนาะ
แล้วก็ถ้ามันเป็นตัวแม่
เออ
ถ้ามันออกนมแล้ว ถ้ามันใหญ่จังสิเพิ่นสิขอซื้อคืนตัวละ15,000
ครับ โอ้ โอ้ดีเนี่ย ดีเลยป้าถ้าทำอย่างเงี้ยดีเพราะว่าบัดนี้เฮา
เราว่า แต่ว่าตัวผู้นี่แล้วแต่ป้าจะไปขายให้ไผ
อา
ตัวแม่ผมสิซื้อคืน
อาครับผม
ระวังสิ
อื ม คือดี
เราก็บ่ได้เอามาให้งวดนั้นบ่เว้ากันแล้วเราก็บ่ได้เอามาให้เด้เป็นเดือนพุ่นละ
ครับ
ก็เลยถามเอาสิเอามาให้บ่กอแพะนะคันบ่มาให้สิได้หาตัวใหม่ว่าซั่นข้อยว่า
อืมครับ
เราก็เลยว่าถ้าผมว่าแล้วผมก็ต้องเอาไปให้ป้าเราว่า
อืมครับผม
เราก็เลยเอามาให้
อืม
เอามาให้ก็เอามาให้ทับแล้วก็เลี้ยงไว้นี่ละแล้วก็เราก็เอาแพะน้อยรุ่นนี้มาให้อีก3ตัวเอามาเลี้ยงไว้น่ะนะ
ครับ
เอามาเลี้ยงไว้นี่มาขังไว้เอามาให้3ตัว ก็เลยเลี้ยงไปให้เราเลี้ยงไปเลี้ยงไปบัดนี้ก็เลยขอซื้อตัวผู้นำเรา
บักเนี่ย
เออ
น้ำลาวติเนี่ย
เออ
อ๋อที่ไปที่มาแล้วเนี่ย
เออ เลยขอซื้อตัวผู้นำเราบัดที่นี่เราก็เลยว่าเอาถ้าป้าสิเอาผมก็สิให้ว่าซั่นถ้าป้าเอาเราว่า
ครับ ครับ อื ม
ก็เลี้ยงให้เราตั้งหลายเดือนเด้อเลี้ยงตั้ง3 เดือน4 เดือนพุ่นเด้อเราจังเอาขึ้นเมื่อ
ครับ ครับ ดูแลยากไหมป้า แพะบ่เลือดผสมเนี่ยเลือดสูงเนี่ย
ห่วยก็ธรรมดาเฮาอยู่เด้
ก็คือบ้านๆก็คือกันมันวะ
ก็คือกันล่ะกับเฮาบ้านๆเฮานี่ละ ยามมันไข้มันป่วยก็เอายามันกินแล้วก็แล้วคือกันนั่นล่ะ
อืม แต่ว่ามันนั่น
แต่ว่าแพ้ข่อยนะเว้าซื่อๆแพ้ข่อยนะหลายๆนี่แพ้ข่อยบ่ค่อยตายเด้อแพ้น้อยข่อยชงก็ตายตัวเดียว
บ่ค่อยมีตาย อืม มีสูตรบ่วิธีการเลี้ยง
บ่ บ่มีสูตรหยังเลี้ยงไปคือกันแล้วก็หมู่
เลี้ยงคือกัน
<laughs> เลี้ยงคือกันแล้วก็หมู่
อืมครับผมพวกทายพยาธิเด้
นี่สูตร16 16นี่
นั่น ลุงลุงลุงว่าสูตร16 16อ่ะ
เนี่ยสูตรปุ๋ยละ
สูตรปุ๋ย
แต่ว่าอย่าทายพยาธินี่ก็ทายดูเฮามันแต่ว่ามันแพงเนาะ
ทายเดือนละกี่ครั้ง
ว่าข่อย ล่ะเป็นปีครึ่งปีพุ่นเด้อข่อยจังสีดเทื่อนึง
อืมบ่ได้ทายดูหรอกติ เพราะว่า เพราะว่าแพะเรามันบ่ได้ปล่อย
บ่ได้ปล่อยทั้งเงินข่อยมักน้ำมันให้มันกินมันเขาว่ามันฆ่าพยาธิมันหยังข่อยก็เอาน้ำมักแต่ว่าน้ำแดงๆอันนี้
อืม น้ำยาหมัก
เออ
อืม
หยอดใส่ไว้มันกินเพราะว่าขนมันสิงามสิหยังมันเงาเอ้ยเฮ็ดมาซั่นล่ะ
ครับ อ
ผู้ใดืว่าจังไดก็เฮ็ดไปนำเบิด
ม ครับ แล้วขออนุญาตถามเนี่ยป้าเฮ็ดคอก ทั้งหมดนี่ ประมาณเท่าใด
ห่วย
เฮ็ด
อย่าว่านี่โถ่เว้ยแต่กี้มันเฮ็ดคอกมันเฮ็ดอันนี้เนาะ
ครับ
แต่ขอค่าอันนี้มันช่วงนี้อันนี้มันเอาเรืออันเก่ามา
ครับ
แต่เฮ็ดอยู่ทางในห่วยเบิด 4-5 หมื่นพุ่นเด้อ
อ่าอ๋ออันนี้รื้อจากข้างในมา
ข้อยขายงัวตัวหนึ่งพุ่นเด้อจังได้เฮ็ดคอกแล้ว
อ๋อป้าก็เลี้ยงงัวคือกันวะ
ว่าแต่กี้งัวข่อยหลายเด้อล่ะ20กว่าโตพุ่น
โอ้ บ่ธรรมดาเสียตัว ดีซะเนี่ยขนาดลุงอ่ะ
ข้อยก็มาขายงัวออกไปแล้วก็ ข้อยก็มาขายงัวเอ็นน้ำแน่เฮ็ดคอกแพะ
ครับ
ขายไปซื้อไม้ซื้อ <laughs> ตะกี้เฮ็ดอยู่ข้างในมันเป็นเสาเหล็กเฮ็ดโครงเหล็กพื้นเหล็กมันบ่ดี
ครับ
มันเหี่ยวมันหยังใส่แล้วมันก็พังมันผุมันเข้ากินสนิมเนาะ
อืม
เลยว่าผู้ใดอยากเฮ็ดคอกแพะบัดนี้อย่าไปเอาเหล็กมาเฮ็ดเด้อทางใต้มัน
ให้เอาใหม่
มันบ่ดี
อืม
มันผุเบิดเพราะมันเหี่ยวเนาะ
ครับ มันเหนียวมันเค็มเนาะป้า สุดท้ายแล้วป้าปีหนึ่งนี่รายได้ประมาณเท่าไหร่
โอ้ยจากละเด้อบ่ได้นับจักเทื่อเนาะใส่ไปก็ขายไปใส่ไป
เจ้ แต่ เอาสิปีหนึ่งเนี่ยขายได้จักเทื่อ
ห่วยขายดูอยู่ดีมันน่ะขายแต่ละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นไป
ขาย อ๋อไปเรื่อย
แต่ละ4,000 5,000ไปไปเรื่อยๆว่าจะมีคนมาซื้อว่าแต่พอขาย
ๆอ่า เจ้าขาย
ขาย
<laughs> เออมันก็ได้ไปเรื่อยๆเนาะ
มันก็พอได้กินอยู่คันเราเรื่องเฮาสิกินสิใช้มันก็พอได้กินอยู่ดอก
ครับ นะป้างั้นเพื่อเกษตรกรที่ผู้ที่สนใจแล้วดูคลิปนี้เพิ่นอยากมาหา
อย่างมากอะไปมาตัว
เออ ไอ้ขอที่อยู่แหน่ที่ตั้งของฟาร์มเนี่ย
คลองสี่
อยู่คลองสี่
คลองสี่คลองหลวง
คลองหลวง แล้วคลองสี่เนี่ยครับเขามาไกลปานใด
โอ้ยจักแล้วเดี๋ยวหนทางไกลไปแล้วก็บ่รู้
<laughs> ประมาณเดี๋ยวผมกางให้ประมาณสัก
จักเท่าใดล่ะฮะ ถึงไม่ถึง
3 โลวะ2 โลวะ
2 โลนี่ล่ะ
2 กิโลเนาะ
ว่าอยู่หลังวัดกลางมาก็แล้วเบอร์วัดกลาง
หลังวัดกลาง ไปวัดอิหยังเนาะที่ป้าบอกผมไหม
วัดแอน
เออของวัดแอนอยู่ของวัดแอนขอเบอร์เลขเบอร์โทรเนี่ยป้า
084
084
335
335
4001
4001โอเคป้าบุญยังนะครับผม ป้างั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ